สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่ผมกับ Kiairu วันนี้เรามีอยู่กับทีม WORKSHOP นะ เราจะทำการแปลงเจ้ารถคันนี้ แต่แน่นอนว่าการที่เราจะแปลงนั้นเราจะ ทำการก๊อปแล้วมาใช้อย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องทำการ <laughs> เขาเรียกว่าลอกมาทั้งคันนะ ก็เราจะทำการลอกมาทั้งคัน และสร้างเป็นของเราเองนั่นเองนะ เอาละเราจะทำการ ลอกโครงสร้างมันและแปลงมันให้เหมาะสำหรับเรานั่นเอง เอาละเรามาเริ่มจากขนาดของคันนี้กันก่อนเลย โอเค เอาคร่าวๆนี้ก่อน ไม่เหมือนมากแต่ก็พอได้ <laughs> ผมค่อนข้างจะสนใจช่วงล่างมากเลยนะ <laughs> มันดูแปลกดีนะ ผมไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลย ตอนนี้ผมจะต้องแงะดูช่วงล่างว่ารถช่วงล่างมันเป็นยังไง มีลักษณะประมาณไหนนะ ของเขาจะเป็นเหมือนกับล้อที่ เลี้ยวได้ไกลกว่า ล้อหลังสองล้อไว้สำหรับเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ช่วงล่างที่ รับแรงได้ดีกว่า ของเขาใช้ช่วงล่างแบบออฟโรด นี่คือสภาพรถเรา <laughs> ล้อหน้าล้อหลังไม่เท่ากัน แต่ผมค่อนข้างชอบ กันชนหน้านะ ค่อนข้างน่ากลัวดีนะ ไม่เคยเห็นกันชนหน้าอย่างนี้มาก่อนเลยนะ นี่ไงผมถอดมาได้จริงด้วย นี่คือกันชนหน้า ที่ผมสามารถถอดมาทั้งอันแล้วเอามาใส่ได้ <laughs> ว่างไปไหนนะ <laughs> สงสัยแบบว่าไว้สลับขับทางอื่นด้วยนะ โอเค ดูดีขึ้นหน่อยนะ รถดูกว้างขึ้นเยอะเลยนะ แต่รู้สึกว่ารถผมนี่มันสามารถติดล้อใหญ่ได้เลยนะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ติดล้อใหญ่ได้นี่ฮาเลยเนี่ยรถ โอ้ นี่ไงใหญ่พอดีเป๊ะเลยนะ อูล่ะ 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 เอาเรื่องว่ะไอ้ แงนแงนแงน แงนต่ำเรียบร้อย ชอบช่วงล่างอย่างนี้นะ <laughs> ดูแนวดีนะตอนขับรถ โอเค โอ้ ดับแล้ว เรียบร้อยนะ มันเป็นเทคนิคซ้อนของจริงด้วยนะ เป็นแก้วผสมกับอะไรเนี่ย เทคนิคซ้อนของอีกแล้วนะ เป็น3บล็อก แต่เราต้องการ2เราเหลืออะไรบ้าง <laughs> เราเหลือทำอีกสัก นิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะรถ แต่มันก็ดูแปลกตาดีนะ โอเค ต่อไปเราจะต้องทำการ สร้างไฟท้ายยังไงดี ของเขามันเป็นแบบนี้สินะ โอเคก็ได้ งั้น เหมือนกระบะเลย <laughs> เหมือนกระบะเลย หน้าไม่ใช่นะแต่ด้านหลังนี่แม่งค่อนข้างจะชัดแล้วนะ ต่อไปนะ ขั้นตอนหลักของเรานะ ลงสีนะ แล้วก็ how to paint แล้วก็ลงสีกัน โอเค ลงสีและไฟ ดูดีขึ้นหน่อยนะ เอาละเราลองขับกันดูนะว่าเป็นยังไง โอ้โห สงสัยชนแรง มันรถจะเบาๆนะเดี๋ยวผมจะลอง หาวิธีเพิ่มน้ำหนัก น่าจะเริ่มปกตินะที่ว่าตอนรถขับเร็วๆแล้วมันก็จะมีอาการแปลกๆนะรถ เดี๋ยวรถมันแรงเกินไปนะ เดี๋ยวดูก่อนนะลดหน่อยก็ดีนะ เอองี้เดี๋ยวค่อยดูดีหน่อยนะคุมได้คุมง่ายขับง่ายนะ โอเคนะดูดีใช้ได้เลยนะรถ มัน <laughs> พอมันไปแบบไปลอกแบบตามมาแล้วมันก็จะเป็นการคัดสรรแล้วก็ตกแต่งทำมันไปเรื่อยๆจนได้เป็นแบบของตัวเองนะ มันก็จะดูต่างจากเวอร์ชั่นหลักของมันมากเลยนะ <laughs> มันดูแบบต่างกันคนละโยชน์เลยนี่มันรุ่นไหนเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไรประมาณนี้นะ Lenovo
Lenovo.
Lenovo นี่แหละเจ้าชื่อนี้ Lenovo Lenovo รถ โอ้โหชื่อรถ Lenovo ได้แล้ว Lenovo <laughs> ชื่อรถ Lenovo น่าแปลกมากเลยนะที่ว่าผมทำการแบบลอกรถคันนี้มานะ แต่ว่า ไงมาแบบ เขาเรียกไหนไงมาทำได้เป็นรถแบบขนาดใหญ่ก็มาเฉยเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะนับเป็นรุ่นเดียวกันได้ไหมนะ เพราะว่ามันมีแค่กันชนหน้าที่เหมือนกันนะ ที่เหลือแม่งคนละแบบกันหมดเลยนะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะ ที่ติดตามรับชมนะ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันนะ ก็ไว้ติดตามรับชมกันนะครับผม ก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเตรียมจากลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ